สวัสดีครับ HM Auto Car ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมรถแสนกว่าบาทครับของเต็นท์เรานะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มี budget อยู่ในใจแสนกว่าบาท คันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเจ้า Nissan Almera นะครับปี 2012 ครับผมตัวนี้เป็นรุ่น ES นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆพาดูไปเรื่อยเหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับนี่ ไฟหน้าก็ขัดเงามาให้เรียบร้อยครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีลานนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะตัดดำครับผม ดูไฟหน้านะครับค่อยๆดูกันไปค่อยๆดูกันไปครับ สำหรับทางเราตัวนี้ ล้อจะเป็นล้อกระทะครับมีฝาครอบมาให้ ยางยังหนาอยู่ยังใช้งานได้ครับ ยังใช้งานได้ดูรอบๆกันนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับเพราะตัวนี้เป็นรุ่น ES มาดูด้านหลังนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกครับ ไฟท้ายไม่มีแตกครับผมใช้งานสบายๆ ดูรอบๆเรียบร้อยสีผมให้ 95% ครับ ชิ้นไหนที่มีริ้วมีรอยอย่างเงี้ยมีสะเก็ดหินผมเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ อ่ะไปดูข้างในกัน ข้างในยังเป็นเบาะผ้านะครับทูโทนไม่หย่อนไม่คล้อยนะครับยังตึงๆใช้งานง่ายภายในสีดำแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ คันนี้เครื่องเสียงลำโพงดังทุกจุดไฟติดทุกดวง มาเราไปดูด้านหลังต่อ นี่ครับสะอาดสะอาดไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับเรารื้อหลังคารื้อ พรมออกมาซักทำความสะอาดตากแดดไม่มีกลิ่นแน่นอน หอมๆครับคันนี้พร้อมใช้เลยมาเดี๋ยวเราสรุปคันนี้กัน คันนี้นะครับเป็น Nissan Almera นะครับผมปี 2012 เป็นตัว ES นะครับผมราคาซื้อสด 129,000 บาทนะครับผ่อน 2,000 กว่าบาทผ่อนได้สูงสุด 72 งวดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยหรือโทรหาผมเลยก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ